ครูนารีรัตน์ เพียช่อ แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี สอนในรายวิชาการบัญชีการเงิน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ หน่วยการเรียนที่เราจะเรียนในคลิปนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนที่สี่ เรื่องกระบวนการบันทึกรายการทางบัญชีนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เข้าใจเกี่ยวกับรายการค้าและการวิเคราะห์รายการค้า เข้าใจการบันทึกรายการค้าในสมุดบันทึกรายการขั้นต้น ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ อธิบายเกี่ยวกับรายการค้าและการวิเคราะห์รายการค้าได้ แสดงการบันทึกรายการค้าในสมุดบันทึกรายการขั้นต้นได้ค่ะ ข้อมูลทางการบัญชีนะคะ จะเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นได้แก่รายการค้าต่างๆ ซึ่งกิจการเนี่ยจะต้องวิเคราะห์รายการค้าเหล่านั้น ว่ามีผลกระทบต่อทรัพย์สิน หนี้สิน และทุนอย่างไรนะคะ จากนั้นจึงนำผลการวิเคราะห์เนี่ยไปบันทึกบัญชีตามกระบวนการ จนได้ผลสรุปการดำเนินงานของกิจการในแต่ละงวดบัญชีค่ะ รายการค้านะคะ หมายถึงการดำเนินงานทางการค้าอันก่อให้เกิดการโอนเงิน หรือสิ่งที่มีมูลค่าเป็นตัวเงิน ระหว่างร้านค้ากับบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้อง และเป็นรายการที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องมีผลกระทบต่อฐานะการเงินของกิจการ คือกระทบต่อทรัพย์สิน หนี้สิน หรือส่วนของเจ้าของ เช่น เจ้าของกิจการนำเงินสดมาลงทุน จ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ ขายสินค้าหรือบริการเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อ นำเงินสดฝากธนาคาร กู้เงินจากธนาคาร จ่ายค่าสาธารณูปโภคเป็นต้นค่ะ การบันทึกบัญชีนะคะ จะบันทึกตามหลักบัญชีคู่ เมื่อหลังจากที่ได้วิเคราะห์รายการค้าแล้วว่ามีผลอย่างไรต่อสินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ แล้วก็ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะนำผลของการวิเคราะห์เนี่ยไปบันทึกบัญชี จะต้องบันทึกบัญชีทั้งสองด้านก็คือด้านเดบิตและด้านเครดิต ด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันนะคะ ตามระบบบัญชีคู่หรือหลักการบัญชีคู่ โดยบัญชีทางด้านเดบิตหรือเครดิตเนี่ยจะมีมากกว่าหนึ่งบัญชีก็ได้ โดยยึดหลักสมการบัญชีก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของค่ะ หลักการบันทึกรายการค้านะคะ เราจะดูตามหมวดหมู่บัญชี ดังต่อไปนี้นะคะ หมวดที่หนึ่ง สินทรัพย์เนี่ยจะเพิ่มด้านเดบิตลดด้านเครดิต หมวดที่สอง หนี้สิน เพิ่มด้านเครดิตลดด้านเดบิต หมวดที่สาม ส่วนของเจ้าของ เพิ่มด้านเครดิตลดด้านเดบิต หมวดที่สี่ รายได้ เพิ่มด้านเครดิตลดด้านเดบิต หมวดที่ห้า ค่าใช้จ่าย เพิ่มด้านเดบิตลดด้านเครดิต อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการบันทึกรายการค้านะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง นางสาวกนำเงินสดมาลงทุนในกิจการ หนึ่งแสน บาท มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือเงินสดแล้วก็ทุน การวิเคราะห์รายการค้านะคะ เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เมื่อนำเงินสดมาลงทุนในกิจการ เงินสดของกิจการจะเพิ่ม เพิ่มด้านเดบิต ทุนอยู่ในหมวดส่วนของเจ้าของ เพิ่มด้านเครดิต การบันทึกรายการค้าก็โดยเดบิตเงินสด หนึ่งแสน บาท เครดิตทุนนางสาวก หนึ่งแสน บาท อธิบายรายการค้าโดย นางสาวกนำเงินสดมาลงทุนในกิจการค่ะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสด สองหมื่น บาท มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือวัสดุสำนักงานแล้วก็เงินสด การวิเคราะห์รายการค้านะคะ วัสดุสำนักงานเราซื้อเข้ามา วัสดุสำนักงานก็เพิ่ม วัสดุสำนักงานอยู่ในหมวดสินทรัพย์เพิ่มด้านเดบิต เอาเงินสดไปซื้อ แสดงว่าเงินสดต้องลดลง เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ลดลดด้านเครดิต บันทึกรายการค้าก็คือเอาจากที่เราวิเคราะห์รายการค้าเนี่ยแหละค่ะ ลงมาบันทึกรายการค้าโดยเดบิต วัสดุสำนักงาน สองหมื่น บาท เครดิตเงินสด สองหมื่น บาท อธิบายรายการค้าโดยซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสดค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สามนะคะ รับชำระหนี้จากลูกหนี้เป็นเงินสด สามหมื่น บาท มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือ ลูกหนี้ แล้วก็เงินสด การวิเคราะห์รายการค้านะคะ รับชำระหนี้จากลูกหนี้เป็นเงินสดแสดงว่าเราได้รับเงินสดเพิ่มเข้ามา เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เพิ่มด้านเดบิต ลูกหนี้มาจ่ายชำระหนี้เราแสดงว่าลูกหนี้ลด ลูกหนี้อยู่ในหมวดสินทรัพย์ลดทางด้านเครดิต เสร็จแล้วเราก็นำรายการที่เราวิเคราะห์มาบันทึกรายการค้าโดยเดบิตเงินสด สามหมื่น บาท เครดิตลูกหนี้ สามหมื่น บาท อธิบายรายการโดยรับชำระหนี้จากลูกหนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สี่นะคะรับเงินสดเป็นรายได้ค่าบริการลูกค้า ห้าพัน บาท มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือเงินสดแล้วก็รายได้ค่าบริการ การวิเคราะห์รายการค้านะคะ รับเงินสดเข้ามา เงินสดเราเพิ่ม เพิ่มทางด้านเดบิตนะคะ รายได้ค่าบริการ รายได้อยู่ในหมวดรายได้เพิ่มทางด้านเครดิต แล้วก็นำมาบันทึกรายการค้าโดยเดบิต เงินสด แล้วก็เครดิตรายได้ค่าบริการด้วยยอดเงิน ห้าพัน บาท อธิบายรายการโดยรับเงินสดเป็นรายได้ค่าบริการลูกค้าค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ห้า จ่ายค่าโฆษณาเป็นเงินสด แปดพัน บาท มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือค่าโฆษณาแล้วก็เงินสดค่ะ ทีนี้มาดูการวิเคราะห์รายการค้านะคะ ค่าโฆษณาอยู่ในหมวดค่าใช้จ่าย ค่าโฆษณาเพิ่มเพิ่มทางด้านเดบิต เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เราเอาเงินสดไปจ่าย เพราะฉะนั้นเงินสดลดลงทางด้านเครดิต นำมาบันทึกรายการค้าโดยเดบิต ค่าโฆษณา เครดิตเงินสดด้วยยอดเงิน แปดพัน บาท อธิบายรายการโดยจ่ายค่าโฆษณาเป็นเงินสดค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเนื้อหาตามที่ครูอธิบายให้ฟังแล้วก็ได้ดูตัวอย่างที่ครูนำเสนอไปแล้ว ให้นักเรียนไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ ใน Google Classroom รายวิชาการบัญชีการเงิน รหัสของชั้นเรียนก็คือครูขึ้นให้ตามหน้าจอนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนไปศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมแล้วก็เข้าไปทำใบงานแล้วก็แบบทดสอบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ